สวัสดีครับ วันนี้ ผมสาย ช่องปั่นกินเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ ได้มาที่บ้านห้วยยาโนครับอำเภอแม่จันตำบลป่าตึงจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเจอ ชาวนาตัวจริงครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีการที่ว่าจะ มาทำคันนาหรือว่าเนี่ย โดยมากเขาจะใช้รถไถครับเนี่ยชาวนาปังตัวจริงครับ เดี๋ยวนี้แกก็ทำ เป็นครั้งที่สองครับเนี่ยครับ สวยมากครับนะ เนี่ยครับ ทำคันนา โดยใช้มือ ปั้น เป็นคันเป็นคันครับเนี่ย พอดีผม จะขึ้นไปเที่ยวข้างบนเจอแก เนี่ยครับคุณ อุดมครับที่บ้าน สงครับ ครับครับ คุณทรงครับพ่อทรงครับเนี่ยแกเป็นชาวนาตัวจริงครับ แกทำได้สวยมากครับเนี่ย เป็นนารอบที่สองครับ ผมก็เลยได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าเออเนี่ยชาวนาตัวจริงก็ ยังคงเหลืออยู่ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้รถ ทำเป็นคันนาครับ เนี่ยการเกษตรนี่เขาทำทำนาเหมือนคน สมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้คนรุ่นหลังเขาก็ทำแบบรวดเร็ว อ่านี่โจชาวนาตัวจริงเนี่ยครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับพ่อครับ ครับขอบคุณครับ